ครับสวัสดีครับ วันนี้มาตรวจดูนะครับ ที่โต้ไว้ที่โต้กับขวดโหลที่เกาะมาให้นะครับ ที่เกาะมาให้โต้ลงเลยนะครับรู้สึกว่ามาเที่ยวบินเที่ยวดูครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าเข้ากับเพราะพันตัวเยอะนี้ ถ้าพันตัวเยอะนี้ ถึงกรองมันเล็กครับไม่น่าเข้าแต่มันเที่ยวมามาดูมาต้อมครับ มาต้อมเลย นะครับผมตั้งตรงนี้สองกรองติดๆกันแล้วก็ตั้งตรงอื่น ที่ในปากแก้นะครับปลาเยอะนะครับ ดูนะครับมันมันมาเกี่ยวเวียน แต่ผมว่าไม่น่าข้าวครับ ตัวกลองมันเล็ก ไอ้ชนิดใหญ่นี้ต้องกลองใหญ่ครับ กลองใหญ่มากๆมันจะข้าว แต่ถ้าว่ากลองเล็กแบบนี้ไม่น่าจะข้าวครับแต่ต้องทดลองเลยครับ แต่ถ้าตัวเล็กๆมาต้อมันนั่นมีความหวัง นี่ตัว ตัวใหญ่ครับ ชนิดตัวใหญ่ ผมว่าในโพรงไม้ครับเนี่ยดูนะครับ เขาจะต้อมเลยครับแต่ว่า ยังไม่แน่ใจ ตอนแบบนี้มันจะมาหรือไม่มา จะเข้าหรือไม่เข้าไม่มั่นใจได้ นะครับต้องคอยลุ้นต่อไปนะครับ นี่ ป่าใหญ่ครับนี่ อุ้งหมากแถวตำบลปังว่านครับบุ้งหมากใหม่ หมาก ไล่ไล่สายพันธุ์ นี่ผมโตไป กับ ลังกับสีโตได้ แต่ขวดแบบนี้ยังไม่ไม่มั่นใจครับ ว่าจะโตได้หรือไม่ จะเข้าหรือไม่ ต้องลองดูไปก่อนนะครับ นี่ผมโตไปมากเลยครับตอนนี้มีตรงนี้ เนี่ยมาชมเลยวันนี้ ต้องคอยลุ้นครับ ให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ